เรื่องต่อไปนะครับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นคุณป้าในครอบครัวมังกรสู้ผีของเรานั่นเองนะครับผมได้ส่งเรื่องราวนี้มาให้ผมแล้วพอผมได้อ่านคร่าวๆนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นเรื่องสยองขวัญที่เหมือนคาบเกี่ยวกับเรื่องราวของออกดราม่านิดๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวที่จากไปนะครับผมเป็นพี่ชายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผม
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณป้าครับเรื่องราวของคุณป้าที่ส่งมาให้ผมอ่านแล้วผมบอกตรงเลยว่าผมค่อนข้างที่จะชอบผมว่าเรื่องราวของคุณป้าดูเรียวดีผมชอบครับผมจึงอยากให้คุณป้าเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้กับทุกๆคนได้ฟังจะได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับคุณป้าคุณป้าครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ตอนนั้นอายุประมาณ13นะคะ
13
13เดือนกุมภาน่าจะเป็นพศ2518นะคะ
โอ้โหจำได้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอครับ
จำได้ค่ะจำได้แบบจำได้
ครับ
มันเป็นครั้งแรกในชีวิตมันก็เลยแบบ
ฮะ
จำไม่ลืมนะคะ
ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ ครับ
<laughs> อ่าก็ สมัยก่อนนะมันแห้งแล้งนะคะภาคอีสานนี่แห้งแล้งมาก
ครับ
ก็ส่วนมากก็จะ ชีวิตประจำวันของหน้าแล้งเนี่ย
ครับ
มันแล้งตั้งเดือนกุมภาเลยนะคะ
ครับ
ก็ไปตักน้ำที่หมู่บ้านอื่นมาไว้กินกับใช้ ก็ต้อง ถ้าไม่ไปกับพี่ชายก็ต้องเป็นพ่ออย่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ ถ้ามีคนเดียวก็ต้องไปกับหมู่คนอื่นๆอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ก็ตอนเช้าเนี่ยก็ส่วนมากแม่เขาก็จะตื่นแต่เช้ากับพ่อเนี่ยประมาณตี 4เขาก็จะตื่นมาของเขาแล้วล่ะพวกชาวบ้านนอกอ่ะแล้วทีนี้ว่า เขาก็จะ พอถึงเวลาเขาจะเรียกลูกเนี่ยไปช่วยกันตักน้ำก็เลยก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะเป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วไม่เหมือนพี่ชายก็จะช้าพี่ชายก็จะยังไม่ตื่นก็จะบอกว่าให้ไปก่อนให้ไปรอที่หน้าหมู่บ้านให้ไปรอกับเพื่อนเขาบอกก็เลยเดินออกจากบ้านตัวเองนะคะหาบ หาบกระถังหาบกระแป๋งนี่แหละค่ะไป
ครับ
กับเพื่อนเพื่อนชายสองคนและเพื่อนหญิงอีกคนนึงก็เป็นรุ่นพี่หมดแล้วค่ะ พอไปถึงหน้าหมู่บ้านก็ไปนั่งรอพี่ชายแล้วก็หันหน้าเข้ามาทางหน้าหมู่บ้านกับเพื่อนเพื่อนหญิงส่วนเพื่อนชายก็สองคนก็บอกไอ้ยรอตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปเขาก็พากันไปปลดทุกข์กลางท้องนาที่
ครับผม
ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเขาคุยกันอยู่เขาคุยกันแบบสนุกมากเลยแต่ไม่รู้คุยเรื่องอะไรนะ
ฮะ ประมาณ ประมาณกี่โมงได้ครับคุณป้า
ตอนนั้นออกจากบ้านก็น่าจะประมาณตี 5
ครับ
แล้วไปที่กลางทุ่งนาไอ้ยตรงที่ หน้าหมู่บ้านนี่ก็น่าจะประมาณตี 5กว่าๆไปหน่อยแล้วล่ะค่ะ
อืมยังโพเพอยู่นะครับ
แต่ว่ามันมี แสงเดือนอยู่นะคะมันยังแบบสว่างนะคะสว่างน่าจะเป็นคืนข้างแรม
อ๋อ ครับผม
ต้นๆเพราะว่าตี
ครับ
5ถ้ามีแสงเดือนนี่ก็น่าจะเป็นข้างแรมนะคะ
สว่างไวนะครับสมัยก่อนตามต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ว่าสว่างค่ะแสงเดือนนะยังมีอยู่
อ๋อครับผม
แต่ไม่สลัวนะคะคือมองเห็นชัดอยู่
ครับ ครับ
รอพี่ชายอยู่ระหว่างรอพี่ชายก็หันหน้าเข้ามาทางหน้าหมู่บ้าน ก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะมาตอนไหน
ฮะ
ก็พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาหาบหาบกระแป๋งหาบกระถังเลยค่ะเสียงเลยถ้าคนเดินเร็วมันก็จะดังแรงขึ้นแรงขึ้นใช่ไหมคะดังอิดแอดอิดแอดอิดแอดแต่พอพี่ชายเขาจะเดินช้าหน่อยมันก็ดังอิดแอดอิดแอดอิดแอด
ใช่ครับ ครับ
ดังดังมาก็เออเข้าใจว่าพี่ชายมาแล้วล่ะ
ฮะ
เขาก็หลุดทีนี้สักพักหนึ่งเขาก็หลุดออกไปหน้าหมู่บ้านนี่มันก็จะคือสว่างมันเป็นพื้นที่ที่สว่างแต่ถ้าเป็นเข้ามาในหมู่บ้านนี่มันจะเป็น ต้นไผ่ต้นอะไรสูงสูงสูงมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็ จะมืดครึ้มทางในบ้านแต่ว่าตรงที่เขาออกมานี่ก็พ้นออกมาแล้วก็เห็นเขาแล้วเออพี่ชายมาแล้วก็นึกอยู่
ครับ
เขาก็เดินมาประมาณ3-4 ก้าวนะคะเดินตรงมา เอาแล้วสักพักหนึ่ง เขาก็เดิน ไปทางขวามือนะคะแบบ
ฮะ
เดินไปประมาณ4-5 ก้าวเนี่ย แล้วเขาก็หายละลายไปเลยนะคะหายแบบมันละลายไปเลยนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนครับคุณป้าคือ
ค่ะ
พี่ชายคุณป้าตอนแรกเราคุณป้ายังเห็นพี่ชายเดินนำอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นค่ะเห็นก็เขาก็เดินมาประมาณ
ครับ
ช่วงประมาณที่มองเห็นกันนี้ก็คือช่วงประมาณช่วงเสาไฟฟ้าอีกหลักหนึ่งไปอีกหลักหนึ่งเนี่ยค่ะช่วงไม่ไกลเท่าไหร่
ครับผม ฮะแล้วพอเลี้ยวขวาปั๊บพี่ชายคุณป้าก็ละลายหายไปเลยเหรอครับ
ค่ะมันหายแบบละลายหายแบบใน มันหายเร็ว ถ้าเราบอกว่ามันหายเหมือนเครื่องบินเข้ากลีบเมฆนี่มันยังมองเห็นอยู่นะคะแต่อันนี้มัน3-4
ครับ
ก้าวนี้แล้วหายวับหายไปเลยเนี่ยค่ะหายที่แบบว่ามันไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรบังเลยนะคะตรงที่เขาไปนะคะ
หายวับ ครับ ฮะพี่ชายคุณป้านี่คือ ตอนนั้นเนี่ยคือพี่ชายคุณป้าเสียไปหรือยังครับหรือว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ
ไม่ค่ะมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
อายุเขา อายุเขา17ส่วนป้าน่ะอายุ 13
ครับแต่พี่ชายคุณป้าเดินหายวับไปแล้วยังไงต่อครับคุณป้าแล้วคุณป้าตามหาพี่ชายไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ตามค่ะตอนที่เขาหายไปก็คิดว่าเขาไปฉี่ส่วนเพื่อนที่ตอนพอเห็นเขาหายก็บอกอ้าวมันไปไหน
ครับ ฮะ
เออไอ้ป้าก็ สงสัยไปฉี่หรือไม่ก็ไปปลดทุกข์เหมือนพวกนั้นแหละ
ครับ
ก็นั่งมองกันอยู่อย่างนี้ค่ะนั่งรอนั่งมองกันอยู่
ครับ
แล้วก็เขาก็ไม่กลับมาสักที
ฮะ
พอดีเพื่อนก็กลับมาแล้วเขาก็บอกว่า แล้วไอ้พงล่ะเพื่อนเขาก็ว่าทีนี้ก็เลยบอกว่ามันเดินไปทางโน้นน่ะ ไม่เห็นมันเหรอนึกว่ามันไป ปลดทุกข์เหมือนพวกเธอเขาก็บอกไม่เห็นอ้าวงั้นก็เราก็รีบไปกันเถอะมันคงไปตักน้ำที่อื่นแล้ว
ครับ
อาจจะไปตักน้ำที่ นาตะเคียมที่มันเป็นน้ำมันไม่ใช่ตาน้ำนะคะมันเป็นน้ำที่ซึมกว่าจะได้วันทั้งวันก็ได้ไม่เต็มหาบนะก็เลยบอกว่าไอ้พี่ชายมันขี้เกียจมันคงจะไปนาตะเคียมก็คิดอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ก็เลยแบบไปกันเถอะพวกเราก็ไปตักน้ำกันก็กลับมาก็ขาไปก็เดินเร็วนะคะประมาณ2-3 โลเนี่ยค่ะแต่ขากลับนี่มันช้าเพราะว่า
ครับ มันมีน้ำด้วยมันหนัก
น้ำจะกระชอก
ครับ
<laughs> กลัวน้ำกระชอกก็ตักกันแบบระวังเดินมา
ครับ
บ้างแล้วก็พักบ้างเหนื่อยนะคะพอมาถึงบ้านก็สาย
ครับ ฮะ
เพราะว่าถึงบ้านก็ขึ้นบ้านมาก็เห็นพี่ชายนั่งอยู่
ครับ
ก็เลยต่อว่าเขาแล้วมึงไปตักน้ำที่ไหนทำไม นั่งอยู่เห็นอยู่ทำไมไม่ไปหา เขาก็ยังไม่ตอบนะคะแต่แม่ก็สวนมาบอกว่าพวกมึงไปนานแล้วกูเลยไม่ให้มันไปมันก็กลับไปนอน
อืม
ก็บอก
งั้นแสดงว่าตอนนั้นพี่ชายของคุณป้าพัดเนี่ยไม่ได้ออกไปตักน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปเพราะแม่เนี่ยเขาไม่ได้นอนต่อนะคะเพราะแม่ตื่นมานี่เขาจะหุงข้าวนึ่งข้าวอะไรไว้ให้ลูกทำกับข้าวไว้ให้ลูกแล้วค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่เขาจะไม่นอนต่อถ้าเขาตื่นแล้วนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
แต่ส่วนพี่ชายนะเขาไปนอนต่อค่ะแต่ก็ยังไม่เชื่อนะคะตอนนั้นเพราะไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรก็คิดว่าเป็นพี่ชายก็ จะเถียงแม่บอกว่า
ฮะ
มันไปแม่นี่มันใส่เสื้อตัวนี้ใส่กางเกงตัวนี้แม่ก็มันนั่นแหละไป
ครับ ฮะ
ทีนี้แม่ก็บอกว่ามันไม่ได้ไปมันไปนอนก็บอกแม่นี่มันใส่เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้มันใส่ไปกางเกงตัวนี้กางเกงตัวเก่งของเขานะคะ
ครับ
เสื้อผ้าทรงผมแต่จะผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไปนะคะ ในที่เขาไป
ครับ
คือถังน้ำเนี่ยมันจะใหม่ค่ะไอ้ถังน้ำที่เอาไว้ให้เขาหาบอ่ะมันจะเก่าจนกลายเป็นสีดำแล้วค่ะเพราะมันเก่ามากมันจะเก่าแบบว่ามันเก่าไปตามอายุนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้ว่าถังที่เขาเอาไปหาบนี่มันใหม่จนคิดว่าเขาไปยืมคือคิดตอนนั้นนะตอนที่เห็นเขาหาบดังออกไปนะพูดอยู่กับแม่อยู่งั้นแหละทีนี้แม่ก็บอกว่าเอ้ยผีไอ้ทองมันหลอกพวกมึงแล้วแม่ว่าอย่างนี้
อืม หืมไอ้ทองเดี๋ยวขอโทษครับพี่ คุณป้าโทษครับไอ้ทองนี่คือใครครับผม
<laughs> ค่ะ ตอนนั้นป้าก็ไม่รู้ว่าไอ้ทองนี่คือใคร
ครับ
เพราะว่าป้าก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ก็ไปถามสวนกลับไปว่าใครไอ้ทองแล้วแม่แม่ก็บอกว่าไอ้ทองมันเป็นตำรวจลูกผู้ใหญ่บ้านแต่มันถูกรถชนตายที่
ฮะ ครับ
สีคิ้วเขาเพิ่งมาส่งข่าวเมื่อตอน8 โมงเช้านี่เองแม่บอกแต่ป้าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผีไอ้ทองหรอก
ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้คิดว่าเป็นผีถึงพูดตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นผี ก็ยังบอกว่าแม่นี่มันอ้ายพงนะเพราะว่าคนอีสานเขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
อ้ายนี่คือเป็นพี่ชายที่เรารักนะคะ
ครับ อ้ายพงษ์นี่คือพี่ชายของป้าพัดถูกไหมครับ
ค่ะเขาชื่อสมพงษ์ก็เรียกสั้นๆว่าอ้ายพงษ์
ฮะ ครับ
มันเป็นอ้ายพงษ์นะแม่มันไม่ใช่ไอ้ทอง
ฮะ
ก็มันชุดเสื้อผ้าอะไรก็พี่ชายทรงผมก็พี่ชายนะคะมันก็เราก็งงอยู่ว่าแม่บอกว่าผีไอ้ทองก็บอกเป็นไอ้พงษ์ไอ้พงษ์มันยังไม่ตายแม่ไอ้พงษ์มันยังไม่ตาย
ครับ ครับ
ก็คุยกับแม่อยู่งั้นแม่ก็บอกว่าเออก็ผีมันก็เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ก็แล้วแต่ฤทธิ์ชาติฤทธิ์เดชของมันแม่ก็พูดอย่างนี้
อื ม
ทีนี้มันก็รู้สึกแล้วแหละว่าโดนผีหลอก ก็เลยเอ๊ะเหมือนมันเหมือนกับว่าเหมือนมีใครเอาครีมอะมาหนีบหน้า
อุ้ย
ของป้าเนี่ยค่ะ
คือป้าพัด
มันเจ็บไปหมด
ตอนไหนครับป้า
มันรู้สึกกลัวย้อนหลังค่ะ
มารู้สึกย้อนหลังคือหลังจากเหตุการณ์ที่ว่าเจอผีพี่ชายเดินใช่ไหมครับ
คือตอนแม่เล่านี่แหละค่ะเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว
อ๋อคุณแม่เล่าพอคุณแม่เล่าปุ๊บป้าพัดเริ่มมีอาการรู้สึกเหมือนแบบเหมือนโดนครีมถีบหน้า
ค่ะ เห มือนคนเอาครีม
ครีมมาหนีบหน้า
มาหนีบใบหน้าของป้า
อ๋อน่าจะเป็นไอ้ตรงเนี้ยผมถ้าให้ผมมองนะครับผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อเกร็งบางทีป้าพัดกลัว กลัวในเรื่องราวที่กำลังฟังอยู่แล้วจึงเกิดเป็นกล้ามเนื้อเกร็งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ฮะเพราะว่าบางทีบางคนกลัวถึงขั้นกัดกรามก็มีพอกัดกรามมันเลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าบริเวณกรามรู้สึกแบบตึงชาไปหมดเลยนะครับผม
คงจะใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันตึงไปหมดเลยค่ะทั้งหน้าทั้งหัวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกกลัวแม่ก็บอก
ครับ มันจะตึงตึงแบบตึงคอตึงกรามกัดกรามตึงตึงขมับตึงขึ้นหัวไปหมดเลยครับถ้ากลัวแบบกลัวมากๆอะครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่งเห็นเป็นภาพแล้วก็เสียงมาตั้งแต่อายุ13เห็นมาครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ฮะ ฮะ ครับ ครับผม
จากนั้นมาก็จะเห็นอะไรต่อๆมาแต่ว่าไม่แต่มันไม่ชัดเหมือนพี่ชายนะคะเห็น
อืม
ถ้าเห็นที่อื่นก็เราก็ไม่ชัดเหมือนพี่ชายว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เคยเห็น เยอะเหมือนกันค่ะแต่ไม่มันไม่แน่ใจเหมือนว่าเราเห็นอันนี้มันเป็นตัวพี่ชายแต่มันกลายเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ฮะ ฮะป้าพัดครับผมขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหมครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าจนถึงวันนี้นะครับผมป้าพัดเคยคิดไหมครับว่าหรือว่าวันนั้นน่ะจะเป็นพี่ชายของคุณป้าจริง
ป้าก็ ไม่แน่ใจค่ะว่าเขาหรือว่าเขากลับเข้าไปนอนแล้วจิตของเขาออกไปตักน้ำก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่แน่ใจ
ๆอื
มัน
ม
เราไม่เข้าใจตรงนี้เท่าไหร่หรอกค่ะอาจจะเป็นไปได้
ครับ อืม
หรือว่า ผีตนอื่นแล้วมาจำแลงเป็นพี่ชายก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะผีตนอื่นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไอ้ทองหรือว่าเป็นใครเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตรงนั้นอ่ะ
ฮะ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าเรื่องราวของป้าพัดที่ถ่ายทอดและก็เล่าให้กับพวกเราฟังเนี่ยคล้ายๆกับเรื่องราวหนึ่งในสัปดาห์ก่อนครับเป็นเรื่องราวของพี่เอ๋แต่ของพี่เอ๋เนี่ยจะมาในลักษณะของอะไรบางสิ่งที่เหมือนแม่แต่ไม่ใช่แม่แล้วก็หายไปคล้ายๆกันเลยแต่ของคุณป้าพัดเนี่ยจะเป็นมาในรูปแบบของพี่ชายแล้วก็ละลายหายวับไป
ค่ะ ค่ะโห
อือหือ
แบบมางงตอนหลังอะค่ะ
ฮะ
ตอนแรกก็คิดว่าเขาไปฉี่
ฮะ
แต่พอมาเล่าให้แม่ฟังแล้วมันไม่ใช่มันก็รู้สึกกลัวว่าโอ้ ผีมันจำแรงได้ด้วยเหรอมันหลอกอย่างนี้เหรอผีก็แบบ
อืม
คิดไปอย่างนี้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าป้าพัดเจออีกก็หลอกกลับเลยนะครับ
ก็ไม่
หลอกมันกลับเลย <laughs> หลอกมาหลอกไปไม่โกงกันครับนะฮะโอ
ป้าเจอเยอะ ป้าเจ้อเยอะค่ะเจอเสียง
ฮะ ครับโอ้ผม
ป้าน่ะเจอเยอะเจอเสียง
อ๋อเจอเยอะด้วยใช่ไหมครับ
เจอกลิ่น
ฮะชื่อเรื่องน่าสนใจมากครับผมชอบมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ